สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้จ๋ามีข่าวดีมาแจ้งทุกคนค่ะ ตั้งแต่เกิดโควิดขึ้นมานะคะ จนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยจ๋าเชื่อว่ายังคงมีคนที่ได้รับผลกระทบแล้วก็เดือดร้อนกับปัญหานี้อยู่ไม่ใช่น้อยเลย มีคนตกงานเพิ่มมากขึ้นทุกวันเลยค่ะ หลายบริษัทนะคะ ก็ล้มละลายต้องปิดกิจการลง บริษัทนะคะก็ต้องลดจำนวนพนักงานลงเพื่อความอยู่รอด หลายต่อหลายคนตกงานขาดรายได้ ไม่มีทั้งงาน ไม่มีทั้งเงิน และจะเอาเงินไปลงทุนทำอะไรเพิ่ม ก็ไม่มีทุนอีก ถึงขนาดคิดสั้นฆ่าตัวตายก็มี ทีนี้จ๋าจีอีฟแล้วก็เฮียโน้ตเนี่ยเราก็เลยคุยกันว่า พวกเราจะสามารถช่วยเหลือทุกคนที่กำลังเดือดร้อนอยู่ตอนนี้ยังไงได้บ้าง เราก็เลยตั้งใจทำโปรเจกต์ไฮยาตัวนี้ขึ้นมาค่ะ เราตั้งใจทำไฮยาอีฟตัวนี้ขึ้นมา เพื่อช่วยให้ทุกคนมีรายได้ได้โดยที่ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องจ่ายอะไรเลยแม้แต่บาทเดียวค่ะ ทุกคนสามารถมาขายไฮยาอีฟตัวนี้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องเสียค่าสมัคร ไม่ต้องสต็อกสินค้า และไม่ต้องรักษายอดอีกด้วย และจ๋าขอบอกตรงๆตรงนี้เลยนะคะว่า เราตั้งใจทำไฮยาอีฟตัวนี้ขึ้นมา เพื่อช่วยเหลือให้ทุกคนมีรายได้จริงๆ แบรนด์และโรงงานเนี่ยแทบจะไม่ได้กำไรอะไรเลยค่ะ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยมีกำไรมากพอที่จะสามารถดูแลตัวเองได้ในแต่ละวัน เอาง่ายๆนะคะ แค่คุณขายไฮยาอีฟได้วันละ1ขวด คุณก็จะมีเงินสามารถที่จะซื้อข้าวกินได้วันละ3มื้อเลยค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณขายไม่เป็นก็ไม่เป็นไรเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ พวกเราชาวอีฟทุกคนนะคะ เรายินดีที่จะดูแลทุกคนแล้วก็สอนการขายให้กับทุกคนอยู่ค่ะไฮยาอีฟตัวนี้นะคะ สามารถใช้ได้ทุกเพศและทุกวัยเลยค่ะ เป็นสูตรที่อ่อนโยนมากๆ ใช้ได้ทุกสภาพผิวแม้คนเป็นสิวก็ใช้ได้ เป็นตัวช่วยทำให้ผิวหน้าของเรานะคะ อิ่มฟู ดูเด้ง ผิวละเอียดที่สำคัญ รูขุมขนกระชับ ผิวเต่งตึงดูสุขภาพดีอีกด้วยค่ะ ใครที่สนใจอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับอีฟสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือสมัครได้ที่ตัวแทนจำหน่ายอีฟทั่วประเทศแล้ววันนี้นะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ พวกเราชาวอีฟทุกคนต้องขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากนะคะ ที่คอยสนับสนุนอีฟเสมอมา จนทำให้พวกเราเนี่ยสามารถสร้างโปรเจกต์ดีๆ แบบนี้ขึ้นมาได้ ช่วยเหลือสังคมแบบนี้ได้นะคะ เพราะการอุดหนุนของทุกท่านเนี่ยก็เหมือนการได้ช่วยเหลือสังคมไปกับเรา และเราจะผ่านมันไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ